คำว่าจบที่เราคือตั้งแต่เริ่มเดินจนจบเขาต้องเห็นกับตาดิ้งกับหูเขาต้องเห็นว่าน้องมี่อะ balance ตลอดเวลาจะดีมากโอเคเวลาหนูเดินนะถ้าอย่างที่บอกคือถ้าเป็นทางการมันจะเดินประหลาดนิดนึงอย่างนี้ร้อยแปดสิบองศา ดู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 น้องมี่กลับมาหันกลับมาหันกลับมา
หันกลับมาก่อนหนู
อ่ะเขาต้องอยู่ซ้ายตลอดเพื่อสอนให้เขารู้สึกว่าถ้าจะสื่อสารกับคนจะทำอะไรกับคนอยู่ซ้ายหรือยัง
ได้
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
ด็อกกี้โปรพาสเหมาะสำหรับสุนัขอายุ หนึ่ง ปีขึ้นไป โปรตีน ยี่สิบสี่ รสแกะบาร์บีคิวท้าให้ลองครับ
สมมติผมเป็นผมเป็นน้องมี่นะผมเดินไปปุ๊บถึงเส้นเทาลงรถปุ๊บน้องมี่ต้องหมุนก่อน
อืม
แล้วเพื่อสอนให้เขามีโฟกัสกับคนมานะมาหยุดอยู่ที่เดิมจัดให้โคลินอยู่ซ้ายมือเราแค่หมุนมันก็เดิน
โอเค
โอเคไหมแล้วแต่
พอหนูหมุนร้อยแปดสิบใช่ไหมเขาก็จะมาอยู่ด้านเขาจะมาอยู่ด้านนี้ของหนูใช่ไหม
แล้วก็เดิน ใช่อยู่ซ้ายถูกถูกค่ะผมคือไม่ได้ก้มต่ำสายสายสายต่ำอ่าสายต้องอย่างนี้อ่าเดินอย่างนี้อ่ะค่อยๆค่อยๆเหมือนกันค่อยๆมาเนี่ยแล้วก็ให้เขาติดแล้วก็
สายต่ำ ก็ปล่อย
ต้องปล่อยใช่อันเนี้ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีแต่คราวนี้ผมอยากให้น้องมี่รู้จังหวะคอยสี่ด้านก่อนกัดเลียทับพิงคือการข่มนะครับนั่งทับขาคือการข่มนะดึงแล้วหย่อนลูกนี่ต้องรีบ
ทำไมเขาชอบนั่ง
น้องอ่ะไม่โดนตัวใช่ไหมถ้านั่งใกล้แต่ไม่เอ้ยหนูหย่อนเชือกลูก อ่าถ้านั่งใกล้แต่ไม่โดนตัวผมถือว่าดีอ่า
เพราะตอนแรกมันตึง
ใช่ตึงมันก็แบบอาจจะรัดคอหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะเอาเรื่องนิสัย
โอเค
ดึงแล้วหย่อนถูกนับห้าหนึ่งเก่งมาก
กิน เก่งมาก
หนึ่งสองอ่ะโคลีนเก่งมากลูบหัวสองทีจังหวะเดียวกับโคลีนอุ้ม
จังหวะเดียวทุกอย่างจังหวะเดียวกัน
ใช่เพราะงั้นคือทั้งเราทั้งน้องหมาจะไม่สับสนกันอันเนี้ยเห่าหมาม้าใช่ป่ะ เห่าอีกทีนะ หมุน
ดึงมา
ต่ำๆนะลูก
โอเค
หย่อนนิดนึงหย่อนอีก อ่าอันเนี้ยผมอยากจะให้ซ้อมให้น้องมี่รู้จังหวะก่อนเดี๋ยวเราค่อยเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่ง
อืม อืม
เวลาสิ่งที่เห็นกับตาดิ้งหูน้องมี่ห้ามก้มน้องมี่สั่งเวลาสั่งอ่ะยืน smart smart แล้วสั่งโคลีนคอยคอย
โคลีนคอย
ขยับ กลับ ชม
โคลีนเก่งมาก
ถูกสิ่งที่ผมต้องการคือ eye contact นี่ตัวนี้โคลีนต้องมี eye contact แต่ถ้ามุดโคลีนคอย อย่างเงี้ยแสดงว่าไม่โดนนะหย่อนหย่อนหย่อนหมอบได้หมดนั่งหมอบยิ่งดีเดี๋ยวว่า eye contact
โอ้หนู
อ่าหนึ่งเก้ากลับที่เดิม ชม
โคลีนเก่งมาก
เห็นไหม eye contact ปะ
เออ
ผมสนใจตัวนี้ ชมนะอ่ะน้องมี่ลองดูโคลีนคอย
เก่งคอย หนูมองตลอดนะ
อ่าเอาเลยเอาเลยเลยเลยโคลีนคอยขยับมาด้านหน้าก้าวเดียว
โคลีนคอย
อ่ะกลับที่เดิมก่อน ชมครับ
โคลีนเก่งมาก
ตัวนี้ครับเป็นตัวลิงตัวนี้จะบอกว่าน้องหมาเชื่อไม่ได้น้องหมากลัวแล้วอยู่เฉยๆเลยโคลีนคอย
โคลีนคอย
ถูก ชม
โคลีนเก่งมาก
ได้ได้ถ้าเป็นการนั่งขึ้นมาขึ้นไอการหมอบขึ้นมานั่งอ่ะผมยังถือโอแต่ กลับ ชม
โคลีนเก่งมาก
โคลินคอโคลินคอเลย
โคลีนคอย
ขยับกลับ ชม
โคลีนเก่งมาก
ขยับอ่ะกลับ ชม
โคลีนเก่งมากโคลีนคอย
โคลิน เดินบน ชม
โคลีนเก่งมาก
โคลินคอยถอยหลังไปสี่ก้าวนั่งยองเรียกโคลินไปหา
โคลีนคอย
ถอยหลังไปสี่ก้าวหนึ่งสองไปอีกสามสี่นั่งยองเรียกโคลินไปเสียงสูง
โคลีน
มาเร็ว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 มาดิ ชม
โคลีนเก่งมาก
ก่อนเดี๋ยวให้ full full อีกทีหนึ่ง pattern อีกทีหนึ่ง
ลูกเอาฟูอีกรอบ โคลีนคอย
ถือสายไว้ ทิ้งสายเลยตรงนั้นเลยกลับที่เดิม แล้วชม
โคลีนเก่งมาก
โคลินคอยด้านหลัง
โคลีนคอย
โคลินคอยด้านหลัง กลับที่เดิม แล้วชมครับ
โคลีนเก่งมาก
ด้านหน้าโคลินคอย
โคลีน โคลีนคอย
โคลินคอยแล้วค่อยมาด้านหน้าสั่งก่อนแล้วค่อยขยับครับกลับที่เดิมแล้วค่อยชม
โคลีนเก่งมาก
โคลินคอยเดินบน
โคลีนคอย
โอ้ถ้าสี่ด้านนี้ได้ถือว่าจบอีเวนต์โคลินเก่งมากโคลินคอยถอยหลังไปสี่ก้าว
โคลีนเก่งมาก โคลีนคอย
นั่งยองๆก็เรียกเสียงสูง
โคลีนเก่งมาก
โคลินมา แล้วถึงตัวแล้วเก่งมาก
ทำเสียงเก่งมาก
น้องมี่งง น้องมี่ตื่นเต้นงงใช่ปะจำจำ
เก่ง
step ผิด